อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
คนแรกในโลก เป๊ปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง เป๊ป กวาร์ดิโอลาสร้างประวัติศาสตร์เป็นกุนซือคนแรกที่คุมทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ถ้วยใหญ่ได้สำเร็จกับสองสโมสร เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซืออัจฉริยะชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นเฮดโค้ชคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ถ้วยใหญ่มาครองได้สำเร็จกับสองสโมสร เป๊ปประสบความสำเร็จอย่างมากในฤดูกาลนี้พาลูกทีมคว้าแชมป์มาครองได้ถึงสามรายการประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอาชนะอินเตอร์มิลานได้แบบสุดมัน หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทว่าหากย้อนอดีตกลับไป เป๊ปเคยประสบความสำเร็จพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์มาแล้วในฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า โดยครั้งนั้นเป๊ปนำทัพบาร์เซโลนาคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งลาลิก้าสเปน โคปาเดลเรย์ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับรายชื่อของกุนซือที่เคยพาทีมในยุโรปคว้าทริปเปิลแชมป์ถ้วยใหญ่มาครองได้สำเร็จประกอบไปด้วย อันดับหนึ่ง ยอร์กสตีนจากเซลติกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อันดับสอง สเตเฟนโควักจากอาแจ็กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันดับสาม รุดฮิดดิ้งจาก พี เอส วี ไฮโฮเฟนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อันดับสี่ เซอร์เล็กเฟอร์กูสันจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันดับห้า เป๊ป กวาร์ดิโอลาจากบาร์เซโลนาในปี สองพันแปด อันดับหก โชเซ่ มูรินโญ่จากอินเตอร์มิลานในปี สองพันเก้า อันดับเจ็ด จูฟไฮเกตจากไบเยิร์นมิวนิกในปี สองพันสิบสอง อันดับแปด ลุยส์เอลิเก้จากบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบสี่ อันดับเก้า ฮันซี่ฟลิกจากไบเยิร์นมิวนิกในปี สองพันสิบเก้า และอันดับสิบ เป๊ป กวาร์ดิโอลาอีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบสอง แมนซิตี้ลุ้นหนักเดอบรอยน์อาจพลาดสตาร์ทซีซั่น สื่ออังกฤษเผยเควินเดอบรอยน์มีโอกาสอดช่วยแมนซิตี้ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ คาดเจ็บแฮมสตริงระดับสาม หลังกัดฟันทนลงเล่นกับอาการบาดเจ็บตลอดสองเดือนที่ผ่านมา กองกลางตัวเก่งของแมนซิตี้เจ้าของสามแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา อาจพลาดลงสนามในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ หลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลัง จากเกมชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรก และสื่ออังกฤษก็คาดว่าเป็นการบาดเจ็บแฮมสตริงระดับสาม คาดว่าจะต้องพักประมาณ สาม เดือน ส่งผลให้จะอดลงช่วยทีมในช่วงเริ่มต้นซีซั่นใหม่ที่จะเปิดฉากในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหานี้ นอกจากนั้นเดอบรอยน์ยังจะพลาดลงช่วยทีมชาติเบลเยียมเจอกับออสเตรียและเอสโตเนียในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกในช่วง สอง สัปดาห์หน้าอีกด้วย โดยเจ้าตัวยอมรับหลังคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกว่า ตัวเองต้องกัดฟันลงเล่นทั้งที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา ผมได้รับแจ้งมาสองเดือนแล้วว่ามีความเป็นไปได้ที่ผมจะเสี่ยง แต่คุณต้องยอมรับมัน ผมมีปัญหาตั้งแต่เกมไปเยือนไบเยิร์นมิวนิก แน่นอนว่ามันทำให้ผมพลาดบางเกม มาเลสกาเจอพ่อแล้วหลังหายตัวคืนฉลองแชมป์ เอนโซ มาเลสกามือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้พบตัวพ่อที่หายไปในคืนฉลองแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว บิดาของมาเลสกาเดินทางไปอิสตันบูลประเทศตุรกีร่วมทริปกับแมนซิตี้เพื่อชมเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับอินเตอร์มิลานณสนามอาตาเติร์กเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ภายหลังจบเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฤดูกาลเจ้าหน้าที่ตำรวจตุรกีได้รับแจ้งว่าพ่อของมาเรสกาได้หายตัวไปขณะที่แมนซิตี้ก็ใช้โซเชียลมีเดียในการค้นหาตัวตลอดทั้งคืน ล่าสุดรายงานข่าวระบุพบตัวพ่อของมาเรสกาเป็นที่เรียบร้อยโดยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของการหายตัวไป เป็นข่าวดีของโค้ชชาวอิตาเลียนก่อนเดินทางกลับจากตุรกี สำหรับมาเรสกาเข้ามาอยู่ในทีมสตาฟของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว แทนที่ควนน่าลิโยที่อำลาทีมไป และมีการคาดการณ์ว่าซัมเมอร์นี้โค้ชชาวอิตาเลียนก็อาจอำลาแมนซิตี้ไปรับงานคุมทีมเต็มตัวอีกครั้ง ฮาแลนด์ไม่สนปืนฝืดขอแค่ส่งแมนซิตี้คว้าแชมป์เป็นพอ เออร์ลิงฮาแลนด์ยอดดาวยิงของแมนซิตี้ยืนยันไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะสามารถทำประตูได้หรือไม่ในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสิ่งสำคัญที่สุดคือแมนซิตี้สามารถเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ หนึ่งศูนย์ จนทำทริปเปิลแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ได้เป็นผลสำเร็จ ภายหลังเดินหน้ายิงประตูอย่างต่อเนื่องมาตลอดทั้งซีซั่นกลายเป็นว่าช่วงโค้งสุดท้ายเออร์ลิงฮาแลนด์กลับฟอร์มฝืดไม่สามารถยิงประตูได้ห้านัดซ้อนแต่กระนั้นแมนซิตี้ก็ยังคว้าสามแชมป์มาครองได้ตามเป้าหมาย เจ้าของห้าสิบสองประตูจากห้าสิบสามนัดในซีซั่นล่าสุดกล่าวหลังเกมที่โอลิมปิกอัตาเติร์กว่า มันไม่น่าเชื่อเลยในความฝันอันสุดจะสุดโต่งของผมผมไม่เคยนึกถึงสิ่งนี้เลย มันแสดงให้เห็นว่าเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆในนอร์เวย์ก็สามารถทำได้ มันให้ความหวังแก่คนหนุ่มสาวในบ้านเกิดผมมันน่าเหลือเชื่อมาก การมีคนดีๆอยู่รอบตัวผมตลอดในชีวิตและเป็นคนที่ผมไว้ใจได้เป็นสิ่งสำคัญ การที่มีพ่อและแม่อยู่รายล้อมผมที่นี่มันวิเศษมากผมมีความสุขมาก หลังจาก สองสาม วันเมื่อสิ่งนี้สงบลง หมายถึงความรู้สึกในการคว้าถ้วยรางวัลนี้ ผมจะต้องการทำมันอีกครั้งอย่างแน่นอนผมรู้ตัวเองดีและรู้ว่านี่คือสิ่งที่ผมคิด ผมคงสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกมากผมพัฒนาได้ในวันนี้ผมมีโอกาสยิงสองครั้งในครึ่งแรก ผมควรได้บอลจากอิงคายกุนโดกันในครึ่งแรกแต่เขาส่งมันไปให้กับแจ็คเกลีดแทน ในวันที่ดีผมคงไม่สามารถยิงสองประตูได้ง่ายๆตอนตอนนี้ผมไม่สนใจเรื่องนั้นแล้วในรอบชิงชนะเลิศสิ่งเดียวก็คือชัยชนะมันเกี่ยวกับการเล่นเป็นทีมเพื่อคว้าถ้วยรางวัล สำหรับการร่วมงานกับผู้จัดการทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีกล่าวว่า มันน่าตื่นเต้นมาก มันเป็นเกมใหญ่ ความกดดันสูงอย่างน่าเหลือเชื่อ การได้ร่วมงานกับเขานั้นพิเศษจริงๆ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และผมตั้งหน้ารอฤดูกาลหน้าว่าต้องพัฒนาให้มากกว่านี้ ผมยังเด็กยังเหลือเวลาอีกหลายปี การได้รับการฝึกฝนจากเขาทุกวัน โค้ชที่ดีที่สุดในโลก และอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยังคงเอ่ยปากชมอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก แมนซิตี้เอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยหลังจบเกม เป๊ปกล่าวชื่นชมคู่แข่งว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก แถมยังเจาะจงไปที่โอนาน่าเป็นพิเศษ เมื่อคุณมีผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าซึ่งสามารถอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยมว่าจะเปิดบอลไปให้ใครที่ยืนอยู่ตรงไหน ทั้งชาลาโนรูและบาเรล่าและก็กองหน้าที่เก็บบอลได้เคลื่อนบอลไปรอบๆได้ มันยากมากๆมันคงง่ายขึ้นเล็กน้อยหากไม่มีผู้รักษาประตูคนนี้แต่มันก็ยากมากๆอยู่ดี ก่อนหน้านี้ระหว่างงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนชิงชนะเลิศที่จัดโดยยูฟ่าเป๊ปก็ได้พูดถึงโอนาน่าไปยกแรกแล้วว่าการหาพื้นที่ว่างในแดนหน้าคือคุณสมบัติพิเศษปกติแล้วทีมต่างๆก็จะมีผู้รักษาประตูชั้นยอดอยู่แล้ว แต่โอนาน่าใช้เท้าได้อย่างโดดเด่นจริงๆ บทสัมภาษณ์ของเป๊ปจึงน่าจะทำให้เชลซีสโมสรคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกเจองานหนักขึ้นอีกในการพยายามคว้าโอนาน่าไปร่วมทัพหลังจากก่อนหน้านี้โดนอินเตอร์มิลานปฏิเสธข้อเสนอแรกไปแล้ว และเชื่อว่าตัวเลขจะสูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร เต็มคาราเบลแมนซิตี้ยืนยันแผนแห่ฉลองสามแชมป์ทั่วเมืองแมนเชสเตอร์ แมนซิตี้ยืนยันแผนแห่ฉลองทั่วเมืองแมนเชสเตอร์หลังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ แมนซิตี้ยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกออกมายืนยันเรื่องแผนแห่ฉลองไปทั่วเมืองแมนเชสเตอร์วันจันทร์นี้ภายหลังทีมของเป๊ปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้สำเร็จจนสโมสรก็ออกมายืนยันแผนแห่ฉลองสามแชมป์ที่ทำได้ในซีซั่นนี้ทันที อย่างไรก็ตามทัพเรือใบสีฟ้าถือเป็นทีมที่สองในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษที่คว้าสามแชมป์ในรายการหลักทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ เอฟ เอ คัพมาครองได้สำเร็จต่อจากแมนยูที่เคยทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เหล่าแฟนบอลรอมานานจนมีวันนี้ จากการที่แมนซิตี้เตรียมฉลองอย่างยิ่งใหญ่สโมสรได้กล่าวว่า ทีมจะเดินทางกลับมาที่แมนเชสเตอร์ในบ่ายวันอาทิตย์ด้วยเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเก้าเจ็ด ของสายการบินเอติฮัดแอร์เวย์ที่จะเตรียมไว้ให้อย่างดีโดยเฉพาะจากนั้น จะมีการฉลองความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์บนขบวนรถบัสเปิดประทุนผ่านใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์ที่ สิบสอง นี้ โดยเป๊ปผู้เล่นและทีมสตาฟจะเริ่มแห่จาก ทอนแมนสตรีท เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่อยๆเคลื่อนไปที่ตามถนน จนถึงเซนต์แมรี่เกต ผ่านคอสตรีทและคิงสตรีทไปจบที่ปรินเซสสตรีทซึ่งจะมีการจัดเตรียมเวทีไว้ฉลองความสำเร็จที่นั่น เรามีความยินดีอย่างมากเหลือเกินที่ทีมมีวันนี้ และการฉลองต้องยิ่งใหญ่และน่าจดจำอย่างแน่นอน ลุ้นถึงวินาทีสุดท้าย อินซากี้ภูมิใจอินเตอร์ ต่อกรแมนซิตี้แบบสูสี ซิโมเน่ อินซากี้กุนซือของอินเตอร์มิลาน แสดงความชื่นชมลูกทีมที่สามารถสู้กับแมนซิตี้ได้แบบสูสี แม้สุดท้ายจะพ่ายแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในค่ำคืนแบบนี้ผมไม่สามารถชี้ได้ว่านักเตะคนไหนที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ผมบอกไปเมื่อวานว่าผมจะไม่เปลี่ยนนักเตะของผมกับใครทั้งนั้น คืนนี้โลกได้เห็นแล้วว่าทำไม พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสู้กับแมนซิตี้ได้ดีแค่ไหน ซึ่งเป็นทีมที่ทุกคนรู้ดีว่าพวกเขามีคุณภาพคับแก้ว